ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู
พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่สอดแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคล ที่ได้รับการปรกปลุกเสกจากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์วัดวาอารามต่างๆ ก่อกำเนิดเกิดอิทธิคุณหนุนนำชีวิต คุณผ่านมาพบมาเห็นไม่ว่าจะเป็นในคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นใด ที่ผมได้ทำเป็นเรื่องราวประชาสัมพันธ์ออกไป คุณเห็นแล้วเกิดถูกตาต้องใจ ย่อมหมายความว่าคุณมีบารมีร่วมกันกับหลวงปู่หลวงพ่อรูปนั้นๆ คุณนำวัตถุมงคลไปใช้ด้วยความเคารพเลื่อมใสสักการะ ก็ย่อมจะบันดาลให้ ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานของคุณและคนในครอบครัวประสบความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำของดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโญ ซึ่งท่านได้สร้างได้ทำเอาไว้ในสมัยที่ท่านครองวัดบางกุฎีทอง ของดีที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นของเก่าอ่าต้องนำมาพูดมาเล่าให้คุณฟัง เข้าทำนองว่า ของกินไม่กินมันก็เน่า ของเก่าไม่เล่ามันก็ลืม นี่ผมก็จะเล่าในเรื่องของวัตถุมงคล ซึ่ง แหมจะว่ากันจริงๆแล้วก็ราคาค่าเช่าบูชาไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ นะแต่เพียบพร้อมด้วยคุณวิเศษ เพียบพร้อมด้วยพลังพระพุทธคุณ สามารถจะหนุนนำชีวิตของผู้บูชาได้จริงหากใช้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะหลวงพ่อชำนาญในสมัยที่ท่านครองวัดบางกุฎีทองเนี่ยต้องเรียนให้คุณฟังอย่างนี้ว่า ท่านเป็นพระที่ชอบสร้างวัตถุมงคล สร้างวัตถุมงคลเพื่ออะไร เพื่อช่วยเหลือคน ช่วยเหลือศิษย์ของท่าน หลายคนที่เป็นศิษย์ท่านก็จะทราบดีว่าท่านรักลูกศิษย์ของท่านมากนะคำว่ารักของครูบาอาจารย์เนี่ยมากมาย เกินพรรณนาจริงๆนะครับ หมายความว่าอยากจะให้ลูกศิษย์ได้ดี อยากจะให้ลูกศิษย์ได้ทัดหน้าเทียมตาคนอื่นเขาเข้าทำนองที่หลวงพ่อกวยท่านบอกว่า ขอศิษย์ของท่านจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครแล้วก็เข้าทำนองที่หลวงปู่ดูวัดสแกท่านบอกกับศิษย์ของท่านว่า แกไม่คิดถึงข้าข้าก็คิดถึงแก แกคิดถึงข้าข้าก็คิดถึงแกนะต่อให้แกไม่คิดถึงข้าข้าก็คิดถึงแก เข้าทำนองที่หลวงพ่อทรง วัดสารดินทั้งบอกว่าข้าก็สวดมนต์ให้เองทุกวันนั่นแหละนี่เหมือนกันเลยครูบาอาจารย์แม้แต่หลวงปู่หงสุสานทุ่งมนซึ่งวัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมนะเป็นกระแสความนิยมในเร็วๆเนี้ยนะพระเครื่องท่านแพงจากหลักร้อยไปหลักพันไปหลักหมื่นไปหมดหลวงปู่หงท่านบอกว่าคิดถึงพระได้ประโยชน์ได้กำไรเพราะคิดถึงพระหนึ่งครั้งพระจะคิดถึงตอบกลับทวนไปทวนมาเที่ยวไปเที่ยวมาถึงสิบสี่ครั้งนี่ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้ทั้งหลายทั้งปวงที่ยกมาพูดให้ฟังก็เพื่อที่จะบอกว่าความรักของครูบาอาจารย์เนี่ยท่านยิ่งใหญ่มากนะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ท่านยอมรับนับถือ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านรับเป็นลูกศิษย์แล้ว เรื่องที่จะให้ตกต่ำให้ยากจนหม่นหมองเป็นไม่มีต้องช่วยกันไปจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งนี่แล้วก็ด้วยเหตุที่ยกมาเล่านี่แหละครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อชำนาญจึงมีสร้างเยอะแยะมากมายเยอะจริงๆนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย ผมคำนวณแล้วก็โอ้โหเป็นหลายสิบรุ่นบางปีนี่จะเป็นร้อยเป็นร้อยจริงๆไม่ใช่จะเป็นร้อยแล้วเป็นร้อยรุ่นเลยรวมหมดที่เป็นพระแจกฟรี เป็นพระแจกซองกฐินแจกซองผ้าป่าเป็นพระที่ท่านให้ผงให้มวลสารลูกศิษย์ไปทำไปสร้างไปกดมาถวายท่านปลุกเสกโอ้ ปีปีหนึ่งนี้เป็นร้อยร้อยรุ่นนะครับก็ด้วยเหตุเนี่ยก็ทำให้พระเครื่องของท่านออกมาเยอะพอออกมาเยอะคนก็เห็นดื่นดาดกลาดตาไปหมดบางคนไม่เห็นค่า แต่ท่านปลุกเสกให้ดี ดีจริงๆพระแจกฟรีดีเท่ากับพระเช่าองค์เป็นหมื่นนี่คุณฟังอาจารย์ชาติเอาไว้ ฟังผมไว้เลยพระเครื่องหลวงพ่อชำนาญ พระแจกฟรีดีเท่ากับพระองค์เป็นหมื่นแต่เรื่องค่านิยมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นพระแจกฟรีของหลวงพ่อชำนาญพระที่โอ้ท่านแจกนะไม่ได้แจกทีละองค์ท่านยกให้ทีละถุงเลยให้กับศิษย์เออ ให้ชนิดที่เรียกได้ว่าต้องร้องบอกว่าพอแล้วครับหลวงพ่อพอแล้วพอแล้วพอใช้แล้วนะท่านก็บอกเอาไปเถอะไปเผื่อให้กับใครที่เขาอยากได้เนี่ยบางคนเห็นได้ง่ายบางคนท่านมอบให้ง่ายไม่เห็นค่า แท้ที่จริงหารู้ไม่ว่าพระที่คุณได้เป็นเนี่ยท่านนั่งหลังขดหลังแข็งปลุกเสก ปิดกุฏิเสก ปิดห้องเสก เสกในสถานที่ที่ท่านเลือกไว้ก็มีเสกในสถานที่ที่เป็นฤกษ์เป็นยามมงคลก็ดี มีมากมายไปหมดเนี่ยผมเล่ามาซะเยอะเลยยังไม่ทันบอกคุณผู้ฟังเลยว่าจะแนะนำพระอะไรหนึ่ง นะเป็นพระเนื้อผงนะครับผมแนะนำเป็นพระพิมพ์นางพญานี่พระพิมพ์นางพญาองค์นี้เดี๋ยวผมส่องเนื้อหน่อยนะอ่าเป็นเนื้อผงปูนนะครับปูนอะไรก็ปูนที่เอามาสร้างวัดนี่แหละ เป็นเนื้อผงปูนผสมผงเกสร ผสมผงวิเศษของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญท่านลบท่านสร้างท่านทำเอาไว้ให้ กดพิมพ์เป็นพระนางพญาเนื้อผงสีขาวด้านหลังเนี่ยถ้าไม่มียันไม่มีชื่อวัดไม่รู้เลยว่าเป็นของวัดบางกุฎีทอง เป็นพิมพ์พระนางพญาโอ้โหอันนี้เก่านะ เก่ามากๆเลยครับผมไปกราบถวายตัวเป็นศิษย์ท่านเนี่ยสักพักหนึ่งนะก็มีพิมพ์นางพญาเนี่ยออกมาอืมเก่ามากๆเลย พุทธคุณของพระพิมพ์นางพญาผมไม่ทราบว่าจะตั้งชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงรุ่นว่าอย่างไรนะเพราะว่าคนที่มีคนที่มีเนี่ยเป็นได้จากหลวงพ่อท่านมอบให้บ้าง แล้วก็ท่านมอบให้ในฐานะที่ช่วยกฐินผ้าป่าท่านบ้างนะ พระพิมพ์นางพญาเนี่ยพุทธคุณ เด่นทางด้านอำนาจราชศักดิ์นะเป็นนางพญาเด่นทางด้านเจริญรุ่งเรืองทางยศ ลาภ เด่นทางด้านทำมาหากินคล่อง ดีทางด้านมหาเสน่ห์พระพิมพ์นางพญานะดีทางด้านมหาเสน่ห์เมตตานี่ ของดีของหลวงพ่อชำนาญรุ่นเก่าปีเก่าเลยละครับคะเนว่ายี่สิบปีน่าจะมีนะสองเป็นพระพิมพ์สมเด็จนะสมเด็จนี่เรียกว่าสมเด็จชนะด้านหน้าคล้ายๆพระสมเด็จ พิมพ์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองคล้ายๆแพรพันแพรสองพันแพรสามพันแต่ท่านย่อลงมานะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะมีหลวงพ่อชำนาญท่านอยู่ในพัดยศ เรียกว่าพระสมเด็จชนะเพราะมีคำว่าชนะอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเลขหนึ่งความหมายคุณวิเศษของพระสมเด็จชนะเนี่ยก็ในเรื่องของยศลาภเหมือนกันยศถาบรรดาศักดิ์ถามว่าทำไมก็ด้านหลังเป็นพัดยศนี่มาสร้างเมื่อคราวฉลองสมอ่าฉลองที่หลวงพ่อท่านได้รับพัดยศนะสัญญาบัตรพัดยศ ก็เด่นทางด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นพระสมเด็จเลื่อนยศก็ว่าได้นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะชนะคำว่าชนะก็คือชนะคนชนะอุปสรรค ชนะปัญหารุมเร้าขวากหนามต่างๆนี่แม่คุณพิเศษแฝงเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย พระสมเด็จชนะของหลวงพ่อชำนาญเนี่ย เนื้อผสมนะจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยก็แปลว่าผสมผงวิเศษว่านยาโดยเฉพาะชานหมากลงไปด้วย เนื้อจึงออกมาสวยงามขนาดนี้ วัตถุมงคลที่แนะนำคุณผู้ฟังในคลิปนี้ทั้งพระนางพญาเนื้อผงปูนขาวผสมผงว่านดอกไม้มวลสารว่านดอกไม้ ซึ่งมีพระพุทธคุณทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์มหาลาภแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์หนึ่ง สองพระสมเด็จชนะซึ่งมีพระพุทธคุณทางด้าน ชนะอุปสรรคเหนือคนเหนือดวง กันและแก้อวมงคลคุณไสยต่างๆนี่ล้วนแล้วแต่เอาพระตกซะแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุมงคลยุค ต้องเรียกว่ายุคใกล้ๆเก่า อ่ายุคกลางๆของหลวงพ่อชำนาญที่ท่านเสกท่านสร้างท่านทำเอาไว้ ในสมัยที่ท่านครองวัดบางกุฎีทองนี่แนะนำคุณผู้ฟังทั้งสองแบบเลย นี่เข้าตำราว่าของดีหญ้าปากคอกเห็นอาจจะดาดดื่นกลืนตาในยุคนี้พศนี้แต่ถ้าว่าถ้าเวลาผ่านไปประสบการณ์มากๆเข้ารับรองว่าของดีแบบเนี้ยก็จะเห็นน้อยลง ก็จะมีราคาค่าเช่าบูชามากขึ้นสำหรับท่านที่ต้องการหวังพึ่งพุทธคุณแนะนำเลยทีเดียวจริงๆครับราคาค่าเช่าบูชาอาจจะไม่แพงมาก แขวนแล้วก็ไม่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเออแขวนแล้วจะสู้พระหลักหมื่นพระทำน้อยๆไม่ได้ทำเนื้อน้อยๆไม่ได้แต่ถ้าต้องการพระพุทธคุณ แนะนำเป็นอย่างยิ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยนะครับทั้งพระนางพญาและพระสมเด็จชนะมีพระพุทธคุณหนุนเนื่องแตกต่างกันไปในบางข้อแล้วก็มีพระพุทธคุณหนุนเนื่องสอดคล้องต้องกันในบางประการเช่นกันล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญ ท่านตั้งใจสร้าง ตั้งใจเสกให้กับศิษยานุศิษย์จริงๆ ท่านสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนาหนึ่ง ท่านสร้างเพื่อช่วยศิษย์อีกหนึ่งเนี่ยเป็นประการสำคัญ บางคนได้ไปไม่เห็นค่าเพราะว่าแหมได้มาง่ายเหลือเกิน บางคนได้ไปก็หยิบไป เอาไปวางไว้ในที่ไม่สมควรบ้าง เอาไปวางไว้ไม่ได้บูชาไม่ได้ติดตัวบ้างนะคุณพลาดแล้วล่ะครับ พลาดของดีมีพระพุทธคุณสูงไปแล้วนะแต่ถ้าหากคุณหยิบมาบูชาหลายๆคนมีผมมั่นใจเลย เป็นศิษย์หลวงพ่อชำนาญเนี่ยพระแจกซองพระแจกกฐินพระแจกมอบให้เป็นฝ่ามือฝ่ามือเนี่ยมอบให้จนล้นเนี่ยต้องมีทุกคนเชื่ออย่างนั้นเลยของดีท่านให้ไม่หวง ของดีเนี่ยท่านให้เพื่อต้องการให้เอาไปใช้จริงๆแต่ท่านก็ไม่พูดไม่บอกนะเออ พระกุเสกไว้ เอาไปใช้เลย กูเสกให้กูกูแจกให้แจกเป็นทานบารมีแจกช่วยมึงเนี่ยที่ประสบปัญหาชีวิตเนี่ยมึงเอาไปใช้เลยท่านไม่ได้พูดอย่างนั้นท่านแจกให้ใครรู้ค่า ใคร รู้คุณ ใครมีบุญหนุนนำนำไปใช้ไม่ต้องใช้แขวนคอแบบตลอดทุกวี่ทุกวันก็ได้ครับเอาไปใส่ไว้ในหิ้งพระเอาไปไว้ในหิ้งพระเอาไปใส่รวมในขันวัตถุมงคล ที่พูดนี่ผมก็ทำอย่างนั้นนะเอาไปใส่รวมในขันวัตถุมงคลเอาไปทำน้ำพระพุทธมนต์ก็ได้นะถ้าจิตถึงจิตใจถึงใจแม้มีเหตุเพศภัยแม้มีพยันอันตรายมีเคราะห์หามยามร้ายที่จะฝ่าฟันไปไม่ได้ก็อาศัยแรงครูอาศัยแรงเทพครูบาอาจารย์คุณพระรักษาเทวดาหนุนนำก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ผ่านพ้นผ่านพ้นอุปสรรคกวากหนามไปได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่ยกมาพระนางพญาเนื้อผงปูนผสมว่านเกสร หนึ่ง พระสมเด็จชนะของหลวงพ่อชำนาญอีกหนึ่งจึงเป็นยอดวัตถุมงคลซึ่งผมทนายชาติ ราชครูนำมาฝากคุณผู้ฟังในคลิปนี้ครับ เอาถ้าคุณฟังแล้ว คนอื่นมีฉันยังไม่มีนะอาจารย์ชาติไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีอยากจะอาศัยพระพุทธคุณคุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวกครับ คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูวีทาวินาสันติ
ศัตรูวีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ